คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบสอง คำสอนอันทรงคุณค่าที่คุณย่าสอนไว้ก่อนที่ท่านจะลาลับไป ท่านผู้ฟังครับ และก็ได้มีคุณย่าอยู่ท่านหนึ่งที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ในขณะที่ท่านอายุได้เก้าสิบปี ซึ่งก่อนที่ท่านจะจากไปนั้น ท่านก็ได้ทิ้งกล่องใบหนึ่งเอาไว้ ซึ่งก็มีข้าวของมากมายอยู่ในนั้น ซึ่งก็ทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่างหน้า และหนึ่งในนั้นก็คือสมุดบันทึกปกหนังเล่มเก่า ซึ่งท่านก็ได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่า บันทึกแห่งแรงบันดาลใจ คุณย่าท่านก็ได้จดบันทึกทุกอย่างลงไปในสมุดเล่มนี้ ซึ่งก็มีแนวคิด ความคิด คำพูด เนื้อเพลง และอะไรก็ตามที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่าน ซึ่งตัวของคุณย่านี้ก็มักที่จะอ่านข้อความในสมุดบันทึกให้ลูกหลานของท่านได้ฟังอยู่เสมอ ซึ่งพอลูกหลานของท่านได้โตขึ้น ก็จึงได้คำตอบที่ว่า คุณย่าก็คือผู้ที่ประทานสติปัญญาและความสามารถให้อย่างแท้จริง ก็จึงอยากจะมาขอแบ่งปันเรื่องราวที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ให้ได้ลองพิจารณากันดูครับ คำสอนอันทรงคุณค่าของคุณย่าในข้อที่หนึ่ง ก็คือให้มีชีวิตอยู่เพื่ออนาคต ละทิ้งอดีตไป ก็ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เราก็ควรที่จะเชื่อว่ามันก็ย่อมจะมีแสงไฟปรากฏอยู่ที่ปลายอุโมงค์ อย่าคาดหวัง สันนิษฐานหรือเรียกร้องสิ่งใด แค่ให้เราพยายามทำให้ดีที่สุด ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และก็ให้ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ ข้อที่สอง เราสามารถที่จะทำให้ชีวิต กลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้อีกครั้ง ขอเพียงแค่เราให้ความสำคัญไปทีละเรื่อง เราก็จะไม่จำเป็นต้องลงมือทำทุกอย่าง และก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเดี๋ยวนี้ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับปัจจุบัน และทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ก็พอ สุดท้ายชีวิตก็จะตอบแทนตัวของเราเองนั่นแหละครับ ข้อที่สาม ให้คนอื่นสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเรา ก็จงพูดความจริง แม้ว่าเสียงของเรานั้นจะสั่นเครือ การที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง มันก็จะทำให้โลกใบนี้สดใส ดังนั้นก็จงก้าวเดินอย่างมั่นใจ และก็อย่าไปหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเส้นทางชีวิตของเรา โดยเฉพาะถ้าพวกเขาไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน ข้อที่สี่ เราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็เพราะว่าเราเคยเจ็บปวด และก็ผ่านเหตุการณ์หนาวๆร้อนๆมามากมาย ก็จนทำให้เราได้กลายเป็นคนอย่างทุกวันนี้ เป็นตัวของเราในทุกวันนี้ ประสบการณ์หลายๆอย่างนั้น มันก็ทำให้มุมมองของเราเปลี่ยนไป และก็ได้สอนบทเรียนให้แก่ตัวของเรา ให้ได้เป็นคนที่มีจิตใจที่กล้าแกร่ง เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ก็ไม่มีใครมาย่ำอยู่ที่เดิมหรอกครับ แต่ก็จะมีบางคนที่บอกว่าเราเปลี่ยนไป ก็ให้ตอบไปเลยครับว่า ใช่ ฉันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ฉันก็ยังเป็นคนเดิม แค่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่ห้า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเติบโต แม้ว่าจะยากลำบากก็ตาม เหตุการณ์ต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นนั้น มันก็จะหล่อหลอมให้เราได้กลายเป็นคนใหม่ และก็มีความสมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะต้องไม่หยุด ไม่หยุดที่จะหวัง ก็เพราะแม้แต่ปมที่เล็กที่สุด มันก็ยังสามารถผูกเกลียวกันจนกลายเป็นเชือกที่ไม่มีวันขาดได้เลยครับ ข้อที่หก อย่าหาทางให้ตัวเองรวย แต่ควรจะหาทางให้ตัวเองมีความสุข ก็หากว่าเราได้โตขึ้น เราก็จะสามารถเข้าใจได้ว่า คุณค่าของสิ่งต่างๆ มันก็ไม่ได้วัดกันที่ราคาค่างวด สุดท้ายแล้วนั้น เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่จะมากไปกว่าสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้หรอกครับ การที่เรารู้สึกซาบซึ้งและยินดีกับช่วงเวลาอันแสนพิเศษ นี่แหละครับก็คือความสุขที่แท้จริง ข้อที่เจ็ด รู้จักที่จะคิดบวกทำบวก สิ่งที่กำหนดความเศร้าหรือความทุกข์ยากมันก็คือทัศนคติของเรานั่นแหละครับ ฉะนั้นแล้ว ก็จงยิ้มให้กับคนที่พยายามทำร้ายหรือคิดร้ายต่อเรา ก็ทำให้พวกเขาได้เห็นว่า นี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาไม่มีและพวกเขาก็ไม่สามารถจะพรากความคิดในแง่บวกนี้ไปจากเราได้ครับ ข้อที่แปด จงใส่ใจคนที่เรารัก ในบางครั้งนั้น การที่คนรักของเราพูดว่าฉันไม่เป็นอะไร มันก็อาจจะหมายความได้ว่าเขาก็ต้องการให้เรามองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา และก็กอดเขาเอาไว้แน่นๆ พร้อมกับพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณไม่สบายใจ และอย่าแสดงอารมณ์หงุดหงิด หากเขานึกถึงเราเฉพาะตอนที่มีปัญหาเท่านั้น แต่เราก็ควรจะรู้สึกว่าตัวของเราเองก็เป็นคนที่พิเศษ ก็เหมือนกับไฟส่องทางให้กับคนเหล่านั้นด้วยครับ ข้อที่เก้าในบางครั้ง เราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยใครบางคนไป ก็เพื่อที่จะให้พวกเขาได้เติบโต และสิ่งที่เราสอนพวกเขาก็คือการทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง และนั่นมันก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับ ข้อที่สิบ บางครั้งผลลัพธ์ที่เราต้องการ ก็คือการปลดเปลื้องตัวตนจากคนที่มีเป้าหมายไม่ตรงกับเรา ก็หากเมื่อเราได้โตขึ้นแล้ว เราก็จะได้พบกับตัวตนของเรา และก็ได้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าคนที่รู้จักมานานก็อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันกับเรา ฉะนั้นแล้วก็จงเก็บแต่ความทรงจำดีๆเอาไว้ และก็พาตัวเองมุ่งหน้าต่อไปครับ ข้อที่สิบเอ็ด ลองมองย้อนกลับไป และก็พูดว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะทำสำเร็จ ก็แทนที่จะพูดว่า ก็หวังว่าฉันจะทำสำเร็จนะ ก็เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนั้น เราก็ยังจะคงถูกคนอื่นตัดสินอยู่ดีครับ ฉะนั้นแล้วก็อย่าใช้ชีวิตด้วยการพยายามเอาใจคนอื่น แต่ก็ควรที่จะใช้ชีวิตเพื่อเอาใจตัวของเรา มันก็จะเป็นการดีกว่าครับ ก็จงรักตัวของเราเองให้มากๆ ให้มันมากพอที่จะไม่ลดฐานะของตัวเองให้กับใครครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบสอง ก็หากว่าเรากำลังมองหาความสุข แต่ดูเหมือนว่าจะหาไม่เจอ บางครั้ง นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกได้ว่า ก็ได้เวลาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้ว ก็ให้ปัดฝุ่นตัวเอง และก็ยอมรับว่าเราจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวมานับไม่ถ้วน คนที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น ก็คือคนที่สามารถจะหัวเราะได้ แม้ในยามที่ลำบากที่สุด และก็เป็นคนเดียวกันกับคนที่จะต้องต่อสู้กับสงครามที่หนักหนาที่สุด การที่คนเหล่านี้ยิ้มได้ ก็เพราะพวกเขาตัดสินใจแล้วว่า ก็จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาฉุดรั้งพวกเขาให้ล้มลง ที่สำคัญนั้น นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ของพวกเขาด้วยครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง เตือนใจคนพูดตรงกับคนไร้มารยาท ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งก็ยังมีบางคนที่ก็ยังแยกแยะไม่ได้ ระหว่างคนพูดตรงกับคนไม่มีมารยาท และก็ไม่ปฏิเสธครับ ว่าในบางครั้งการที่เราเป็นคนพูดตรงๆมันก็มีส่วนที่ดีอยู่หรอกครับ แต่ทว่ามันก็จำจะต้องรู้จักกาลเทศะด้วย ก็ไม่อยากที่จะให้ใช้ข้ออ้างของการที่ว่าเป็นคนพูดตรงในการปากเสียใส่ใครก็ได้ ก็เพราะว่าบางคนนี้ก็ยังคงแยกแยะไม่ออก ระหว่างการพูดตรงกับการปากไม่ดี พูดความจริงแต่ทว่าทำลายน้ำใจของผู้อื่น แบบนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนที่พูดตรงหรอกนะครับ และแม้ว่าจะอายุมาก แต่ถ้าหากไม่รับฟังผู้น้อย แบบนี้เขาก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ไม่สนใจกาลเทศะ ก็ไม่ควรที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเอง ชอบคิด ชอบวางแผน แต่ไม่ลงมือทำ ก็ถือว่าเป็นคนที่ไร้ความสามารถ ก็อย่างเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ที่ชอบให้นิยามกับตัวเองว่าเขาก็เป็นคนตรงๆ ซึ่งในความเป็นคนตรงๆของเขานั้น มันก็คือการชอบด่าคนอื่นไปทั่ว ชอบขุดเอานั่นเอานี่มาด่า รู้จักเขาหรือเปล่าก็ไม่ แต่ก็เอาเขามาด่าให้เพื่อนฟัง และพอได้ถามว่าเคยเจอคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่า เขาก็บอกได้เพียงแต่ว่ายังไม่เคย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปรู้จักเลย เมื่อฟังเช่นนั้น มันก็คงจะหมดคำบรรยายแล้วครับ และก็อยากที่จะขอเรียนกับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ที่ก็อาจจะเป็นคนพูดตรง ที่อาจจะไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ ว่าก่อนที่เราจะพูดได้ว่าเราเป็นคนตรงๆนั้น ก็ควรที่จะถามกับตัวเองก่อนครับ ว่าเราเป็นคนแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ต้องการหาข้ออ้าง เพื่อที่จะพูดด่าใครก็ได้แบบไม่ให้โดนสวนกลับ ก็เพราะว่าฉันเป็นคนตรงๆ ถ้าว่าคนตรงๆนั้นควรที่จะเป็นแบบไหน คนตรงๆนี้ก็คือคนที่คิดอะไรก็พูดแบบนั้น แต่ทว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว หากการพูดออกมามันไม่มีประโยชน์ มันไม่สร้างสรรค์ การเป็นคนตรงๆ ก็ไม่สมควรเอาออกมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อก็ได้ครับ ทว่าเดี๋ยวนี้นั้นส่วนมากก็มักที่จะเห็นคนเราใช้เวลาคิดก่อนที่จะพูดน้อยลงมาก บางครั้งก็แทบไม่ได้คิดเลยก็กลับพูดออกมาแล้ว แถมพอพูดแล้ว มันก็กลับก่อให้เกิดความเสียหาย และก็กลับหาทางไม่ยอมรับความผิดด้วยการบอกว่าฉันก็เป็นคนตรงๆคิดอะไรก็พูดไปแบบนั้น จริงๆแล้วนั้นก็อยากที่จะขอเรียนให้ได้ทำความเข้าใจกันเอาไว้แบบนี้กันก่อนนะครับ ว่าเช่นนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะถูกต้องไปเลยสักทีเดียว ก็ถ้าสิ่งที่เราได้พูดมามันทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่น เช่นนั้นเขาก็ไม่เรียกว่าเป็นคนตรงๆหรอกนะครับ ทว่าเขาก็จะเรียกว่าเป็นคนปากไม่ดีเสียมากกว่า ก็ขอให้ได้ใช้คำให้ถูกว่าการจะติจะว่าใครก็ตามนั้น ก็หากว่าเป็นการติเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ เราก็สามารถบอกได้ว่านั่นคือการพูดตรงๆ ก็เพื่อที่จะให้เขาได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าการที่เราแค่ต้องการที่จะด่าออกไปไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนแค่ไหนก็ไม่สน ก็ขอแค่ความสะใจที่ได้ด่า ได้โชว์ศักยภาพที่ไม่ดีโชว์ความเหนือได้ความสะใจว่าเราก็ด่าได้ เห็นความเสียหายของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก อันนั้นก็อยากที่จะขอให้เราได้พิจารณาดูให้ดีครับ ก็อยากที่จะให้ได้คิดดูใหม่ ว่านั่นมันก็เป็นสิ่งที่คนปากไม่ดีเขามักจะพูดกันหรือเปล่า การพูดเพื่อเตือนสติคนอื่นนั้น มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่เราจะต้องใช้ถ้อยคำแรงๆในการพูดกับเขา ก็อยากที่จะขอให้เรานี้ได้พูดด้วยความเข้าใจ ใส่ใจ หัดที่จะเอาใจเราไปวางไว้ในที่ของเขา แล้วก็ลองให้เราได้คิดดูครับว่าถ้าหากว่ามีคนมาพูดกับเราแบบนี้เราจะชอบหรือเปล่า ก็ก่อนที่จะได้พูดออกไป ก็อยากที่จะให้เราได้คิดไตร่ตรองให้ดีทุกคำพูดครับ ก็หากว่าเราสามารถจะทำได้เช่นนั้น นอกจากว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่น่ารักแล้ว เราก็ยังจะได้ใจของคนฟังอีกด้วยครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเราได้แสดงให้เห็นว่าเราใช้หัวใจในการพูด ทำให้เขาได้เห็นว่าเราก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่ปากที่ขยับขึ้นลงโดยไม่ขึ้นตรงกับสมอง ก็อยากที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาดูให้ดีครับ ก็อย่าให้คำว่าเป็นคนตรงๆกลายเป็นเครื่องมือบังหน้าของการเป็นคนปากไม่ดีเลยนะครับ ก็เพราะว่าวิสัยของคนตรงจริงๆแล้วนั้น เมื่อเขาอยากจะด่าอยากจะติใครเขาก็จะยอมรับไปแบบแมนๆยอมรับตรงๆและเขาก็พร้อมที่จะยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือข้อโต้แย้งกลับมาได้เสมอครับ วิสัยของคนตรงๆนี้ก็หากว่าสิ่งไหนที่เขาพูดไปแล้วก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่มันปากไม่ดีจริง เขาก็สามารถที่จะยอมรับข้อผิดพลาดนั้นได้อย่างเปิดเผยครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาคำว่าฉันเป็นคนตรงๆมาบังหน้าแล้วก็ทำเป็นกล้าว่าก็ไม่เคยกลัวใคร ก็เพราะว่าคนที่ได้ยินคนฟังหรือแม้แต่คนอ่านเขาก็รู้เขาก็ดูออก ก็เมื่อได้พิจารณาดูให้ดีแล้ว การเป็นที่รู้จัก และการยอมรับนับถือกับการเป็นตัวตลกที่คนเขาเสพเพื่อความบันเทิงในชีวิตแบบที่หาสาระไม่ได้นั้น มันก็มีความแตกต่างกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง การเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขตอนแก่ ท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็คือข้อคิดของผู้ใหญ่ที่เขาก็มีความสุขในช่วงวัย สี่สิบห้าถึงหกสิบ และ สิบสอง ข้อคิดนี้มีอะไรกันบ้างก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ ข้อคิดที่หนึ่งก็คืออย่าลืมเอาจิตไปพักผ่อนบ้าง ก็เพราะว่าหลายคนนั้นเมื่อเกษียณแล้วก็มักจะใช้เวลาหาแต่ความสุขทางกาย พากายไปเที่ยวไปพักผ่อนสูดอากาศ ไปกินอาหารที่ดีๆแต่ก็กลับได้ละเลยไม่คิดที่จะเอาจิตไปพักผ่อนบ้าง ทั้งที่กายกับจิตนั้นมันก็มีความสัมพันธ์และก็มีอิทธิพลต่อกันอย่างยิ่งครับ ก็อย่างด็อกเตอร์สุเมธท่านก็เคยได้บอกไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้วทุกครั้งที่มีจังหวะในการพักผ่อนเว้นวรรคชีวิตนานๆ ก็จึงมักที่จะถือโอกาสเอาจิตไปพักด้วยการบวช ครั้งล่าสุดนั้นก็คือการบวชตอนอายุ หกสิบห้า เป็นพระสายวัดป่าอยู่ที่สกลนคร ข้อที่สอง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่ว่าจะเป็นการมีสติในการกินแทนที่จะกินตามใจปากสนองความอยากของตัวเอง แล้วก็เป็นเหตุให้หมอต้องมาจ่ายยาลดไขมันลดน้ำตาล ถ้าว่าในทางกลับกันนั้น ทำไมเราจึงไม่ลองหันมาลดที่ปากของตัวเราเองล่ะครับ ก็ด้วยการใช้สติในการพิจารณาอย่างมีเหตุมีผลในทุกครั้งในการกินของเรานั่นเองครับ ข้อที่สาม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยที่มีเหตุผลเป็นเครื่องนำทาง เหตุผลนั้นมันก็เป็นผลผลิตของปัญญานั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วก็จึงต้องรักษาศีลเสียก่อนและก็มีสติสมาธิเสียก่อน ก็เพราะว่าผลสุดท้ายมันก็จะทำให้เกิดการพิจารณาโดยใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งในที่สุด และเมื่อเราสามารถดำเนินการทุกอย่างด้วยเหตุและผลได้จริงๆมันก็จะเกิดความพอเพียงที่เกิดจากคำว่าพออย่างแท้จริงครับ ข้อที่สี่ ฝึกการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยหลักของทานของทศพิธราชธรรม ก็เมื่อเกษียณแล้วก็อย่าเอาแต่อยู่บ้านเฉยๆแต่ก็ให้พยายามหาเรื่องช่วยคนโน้นคนนี้ก็เท่าที่ร่างกายของเรามันจะทำได้ ก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้ก็เพื่อจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นได้ครับ ข้อที่ห้า มันฝึกที่จะระลึกถึงมรณานุสติ ก็เพราะว่าในความเป็นจริงของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต่างจะต้องตายกันทั้งนั้นครับ ไม่ว่าใครก็จะต้องเจอกับความตายเท่าเทียมกันทุกคน ก็เมื่อเราสามารถมองเห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดาได้แล้ว ก็จะทำให้เรารู้สึกปลดปลง และก็มีความนิ่งเฉยกับความตายได้ครับ ข้อที่หก อยู่อย่างสง่าตายอย่างสงบ ก็ในตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี้ เราก็จะต้องฝึกให้มีความสง่างามในตัวเอง ทุกอย่างเราก็ต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ใครที่เขาได้เห็นแล้วเขาก็จะให้ความเคารพนับถือ และเมื่อถึงเวลาตายก็ตายอย่างสงบอย่าไปกลัวตาย จะยิ่งใหญ่แค่ไหน เมื่อตายแล้วนั้น เกียรติยศเงินทองที่เราได้สะสมไว้มากมายสักเพียงใด ไม่ว่าจะมากมายสักแค่ไหนมันก็จำจะต้องส่งคืนหมด สิ่งเดียวที่จะเหลือไว้ก็คือความเป็นตัวตนของเรานั่นเองครับ ก็ถ้าหากว่าเราได้ประกอบคุณงามความดีไว้ คนเขาก็ยังจะคงนึกถึง แต่ทว่าถ้าหากว่าเราได้ประกอบความชั่วเอาไว้มาก คนเขาก็ยังคงจะด่าทอไปจนถึงลูกหลานครับ ข้อที่เจ็ด ร่าเริงรื่นเริงคึกคักคลึกครื้น คาถาที่ว่านี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงได้รับสั่งเสมอ ก็เพราะว่าจิตนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ก็จำจะต้องมีอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลา หัดที่จะมองเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องสนุกดูบ้าง มันก็จึงจะสามารถทำงานได้สำเร็จรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพ ก็ถ้าหากว่าเมื่อใดที่ตัวของเรามีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศรอบตัวของเรานั้นตลอดจนถึงคนรอบข้างที่อยู่กับเราเขาก็จะมีความรื่นเริงไปด้วยครับ ข้อที่แปด อักโกธะหรือก็คือความไม่โกรธ ก็เป็นอีกหลักข้อหนึ่งในทศพิธราชธรรม ก็เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราได้โกรธแล้ว มันก็มักจะเสียหายก็หากว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ในเรื่องที่มันไร้สาระ ก็เมื่อไรก็ตามที่เรามีเรื่องมากระทบใจ ก็อยากที่จะขอให้เรานั้นแค่ลองพลิกอารมณ์มองให้เห็นเป็นเรื่องที่มันสนุกสนุก เท่านี้ทุกอย่างมันก็จะสามารถจบลงได้แล้วครับ ข้อที่เก้า อวิโรธนะ ก็คือการดำรงอยู่ในความถูกต้องเสมอ ก็เป็นอีกหนึ่งหลักของทศพิธราชธรรมที่เราจะต้องรักษาให้มั่น ก็หากอย่างการปฏิบัติตามในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยยึดหลักธรรมะที่ต้องมีทั้งสองอย่าง ก็คือทั้งความดีและก็ความถูกต้อง ก็เพราะว่าบางอย่างนี้มันก็ดีแต่มันก็ไม่ถูกต้องครับ บางอย่างมันก็อาจจะถูกต้องแต่มันก็อาจจะไม่ดีในบางจังหวะ การกระทำของเราก็จึงจำจะต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ก็จำจะต้องพิจารณาให้ดีว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมหรือเปล่า นั่นคือดีและถูกต้องจริงๆหรือเปล่าครับ ข้อที่สิบ รักษากายและจิต ผู้สูงอายุนั้นก็จำจะต้องรักษากายให้ดี ก็เพราะว่าเงินทองนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ เอาแค่เพียงพอต่อชีวิตความเป็นอยู่ ตามอัตภาพที่สมควรเพียงเท่านั้นมันก็ดีแล้วครับ ที่เหลือนั้นก็ถือว่ามันเป็นส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้ เรื่องของจิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันครับ ก็จะต้องโปร่งใส อย่าไปขุ่นมัวโดยที่ไร้ประโยชน์ ในช่วงวัยนี้ก็อยากที่จะขอให้ได้คำนึงเอาไว้ครับว่า เวลาที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้มันก็สั้นลงแล้ว ฉะนั้นก็อย่าได้ไปเสียเวลาให้เป็นทุกข์ แต่ก็ขอให้ได้มีความสุขในทุกๆวันเพียงเท่านั้นก็พอแล้วครับ ข้อที่สิบเอ็ด ใช้ชีวิตโดยรักษาความเป็นธรรมดาเอาไว้ ก็ไม่อยากที่จะให้ไปยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ก็ให้ทำชีวิตอยู่อย่างธรรมดาธรรมดาแบบเรียบๆง่ายๆนี่แหละครับ ก็เพราะไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่มาจากไหน เมื่อเกษียณแล้วเมื่ออายุก็มากแล้ว ทุกอย่างจากสูงสุดมันก็คืนสู่สามัญครับ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น วี ไอ พี หรอกครับ ก็เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะเป็น วี ไอ พี อยู่แล้ว และข้อสุดท้ายข้อที่สิบสอง ยึดถือคำว่าประโยชน์สุขเป็นเป้าหมายของชีวิต อะไรก็ตามที่มันไม่มีประโยชน์ก็อย่าทำอย่าคิดทำให้ทำแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์จริงๆครับ ผลสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้รับมันก็คือความสุข และแง่คิดดีๆทั้งหมดนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าคุณค่าและความสุขในชีวิตมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขอายุ แต่มันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์และหัวใจที่ไม่มีคำว่าเกษียณครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้ทุกท่านได้เป็นผู้ที่สูงวัยอย่างมีคุณค่าและก็สูงวัยอย่างมีคุณภาพด้วยครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ